ตรงนี้ไม่มีมานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีมานะครับ ปรับไม่ได้ ตัวนี้ผมก็ปรับปรับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับไม่ได้ ตรวจสอบด้วยนะครับ วิทยุเปลี่ยนมาแล้ว
อืมอืม
รูปแบบไหนลักษณะแบบไหนอันนี้สังคมก็ยังตามอยู่นะคะแล้วก็
ใช่ใช่นะ
ถึงแม้ว่าถึงแม้อย่างอย่างว่าถึงอย่างที่คุณวิเชษฐ์บอกเนี่ยว่ามันอาจจะดูเบาบางหรือซาไปเพราะว่าความคืบหน้าอะไรต่างๆของคดีเนี่ยมันยังไม่
อืมอืม อืม อืมอืม
ปรากฏ แน่ชัดแต่ว่าพอวันนี้เนี่ย
อืม
มีประเด็นเรื่องของการออกหมายจับขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้หลายคนกลับมาติดตามแล้วก็สนใจเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าทางด้านของคุณแซนเนี่ยที่ถูกออกหมายจับนะคะแล้วก็มีการถูกตั้งข้อหาเรื่องของการกระทำโดยประมาทและการกระทำ
ใช่ อืม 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 อืม
โอเคครับวิทยุ ทางนี้มี นะครับ อันนี้รีโมทวิทยุน่าจะเป็นรีโมทวิทยุ มันย่นย่นเลยนะครับย่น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 แล้ว ทางนี้ก็ อามาเลยครับอามามา ทางนี้ก็ย่นย่นมาแล้วครับ ย่นหมดนะครับทีนี้ โอ เค ตรวจสอบครับทีนี้ ก็แตกมานะครับ เมื่อกี้ไปจับนิดเดียวหลุดเลย เดี๋ยวแก้ไขให้ วันนี้มันก็แตกมาครับผมไปจับกินนิดเดียวแตกเลย แล้วจะแก้ไขให้นะครับ โอเคมันลุงลิ่งลุงลิ่งผมจับไปจับมันนิด เอาไปจับมันก็จับมันลุงลิ่งลุงลิ่งอยู่ ทำอะไรเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ อันนี้ผมตรวจสอบก่อนนะครับมันไม่มีมานะครับ ถ้าแก้ไขให้ได้เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับตัวนี้ นี่น็อตนี้มีมาห้อยมาแล้วก็ นี่ก็มัน ลุงลิ่งลุงลิ่งแล้วครับ มันยับยุยี่มาแล้วครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวตรวจสอบรอบรถอีกทีหนึ่ง ตรวจสอบรอบรถนะครับ ปิดไฟแล้วปิดแล้วไม่เหรอ
ข้างในรถอ่ะ
เอานะครับตรวจสอบ รถคันนี้เข้าใจว่ามีปัญหา เกี่ยวกับการระบายความร้อนนะครับแต่ติดพัดลมเพิ่มมาด้วย ใส่พัดลมเพิ่มมาด้วยแต่ว่ามีปัญหา เรื่องระบายความร้อน นะครับ แสดงว่าแผงตัวนี้มีปัญหานะครับ ระบายความร้อนไม่ดี โอเคเดี๋ยวดูแลให้ครับ แผงถอดมาแล้วนะครับ นี่มันจะมีรอยรั่ว นี่รอยรั่วหนึ่งสอง สาม แผงรั่วนะครับที่แผงรั่ว นี่จุดๆเลยเนี่ยจุดๆนะฮะ กระดำๆเนี่ยดำๆตรงนี้ไม่มี ไม่มีคราบน้ำมัน ตรงนี้มีคราบน้ำมันนี่มีคราบน้ำมัน นี่มีคราบน้ำมัน ส่วนคอม ก็มีคราบน้ำมัน แต่คอมก็พอพอที่จะ เยียวยาได้ คอมเดี๋ยว จัดการซ่อมเอาดีกว่านะครับ เปลี่ยนแผงซ่อมคอม ตัวโทนวาล์วถอดมาก็เสียนะครับ ที่มันเสียที่มันคอมมันมีปัญหาเพราะเนี่ย โทนวาล์วเสียครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ จะเปลี่ยน control ให้ใหม่นะครับตัวนี้ โอเค ก็ ทำการซ่อมเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำมันคอมครับ ผมเติมเดนโซ่ให้เลยนะครับเติมเดนโซ่เลยครับนี่ ขวดนี้แพงนะครับไม่ถูกนะครับขวดหนึ่ง ตัวนี้คือทำการ ซ่อมแซมแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันคอมเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะใส่แล้วทีนี้ ดูว่ามันจะใช้ได้แค่ไหน ในการซ่อมนะครับไม่ได้เปลี่ยน แต่ดูมันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนถ้าใช้ไม่ดีก็ต้อง เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ก็คือแก้ไขก่อน แก้ไขซ่อมแซม ซ่อมแซมแก้ไขให้ก่อนนะครับตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยน คอมใหม่นะครับ แต่ภาพคอมก็ไม่ค่อยดีแล้ว คอมไม่ค่อยดีนะฟิลเตอร์ให้ใหม่นะครับของเก่าสกปรกมากแล้วมันตันด้วย นะครับแล้ว นี่ของใหม่นะครับเห็นไหม มันสะอาดกว่ากันเยอะอันนี้มัน ลมไม่ออกไม่ออกเห็นแล้วก็ ไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงถ้ามันไม่ดีก็ต้องเปลี่ยน โอเค ไฮสองร้อยโลยี่สิบถือว่าอยู่เกณฑ์มาตรฐานที่ดีนะครับดูความเย็นข้างใน นี่ทำความเย็นได้เท่าไหร่ ความเย็นข้างในนะครับ สามองศา อ่าสองข้างเท่ากันสามองศาครับ ได้สามองศา ครับ ความเย็นได้สามองศานะครับ สามองศามันหนาว <laughs> สุดๆละสามองศาสององศาแล้ว อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนแผงใหม่ทีนี้ แผงรั่ว คอมก็ซ่อมให้นะครับซ่อมแล้ว ตอนนี้ประกอบเข้าที่เข้าทางเรียบร้อย นะครับตัวนี้แตกมาแตกมาเนี่ยก็จัดการซ่อมให้แล้ว ตรงนี้แตกมานะครับตรงนี้ ก็ซ่อมให้แล้ว
วิ่งไหมไหม
ดูข้างใน ตัวไหนที่ดึงเบรกมือแตกมาก็ซ่อมให้แล้ว อ่าตัวนี้ซ่อมให้แล้ว โอเคนะครับ โอเค